ไม่มีจะกินขนาดต้องมารีวิวซอสกันแล้วเหรอ ไม่ <laughs> อยากให้ผมตกกระบาลไหมไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะครับเป็นซอส Kikkoman นะครับ ก็เป็นซอสถั่วเหลืองนั่นเองนะครับ แบบ less salt นะครับ ใครที่เคยกิน Kikkoman ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันอร่อยนะใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็น less salt less salt เนี่ยผมบอกเลยนะว่าคนที่กินเค็มชอบกินเค็มแบบผมอะแบบเค็มถูกใจไตถูกตัดอะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นวันหมดอายุไหม <laughs> ใช่ป่าวะใช่ไหมวันหมดอายุอะเออ best before วันหมดอายุ <laughs> นี่ปีสองพันยี่สิบสองแล้วเว้ย <laughs> อ่ายังกินไม่หมดเลย <coughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่ชอบกินเค็มแบบผมเนี่ยพอเจอ less salt ไปนะ โอ้โห มันไม่อร่อยอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆนะ รู้สึกแปลกๆ ดังนั้นก็ ถ้าใครคิดจะซื้อซอส Kikkoman Less Salt มากินเนี่ย ก็มันจะไม่เค็มนะครับ <laughs> มันจะไม่เค็มเท่านะ แล้วก็รสชาติก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่ามันมีประโยชน์นะของผมเนี่ย จะใช้ใช้หมักเนื้อ แล้วเนื้อมันจะนิ่ม แล้วก็มีกลิ่นติดติดติดเข้าไปในเนื้อ เข้าใจป่ะ แต่ว่ามันไม่เค็มมากอ่ะ อืม ก็ลองใช้ดูนะครับ ก็ประโยชน์ของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ นอกนั้นผมไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย ใช้หมักเนื้ออย่างเดียวนะครับ ก็จะไม่เอาไม่เอาซอสอย่างอื่นหมักอีกแล้วอ่ะ ตั้งแต่มี Kikkoman เนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่า อ่า เวลาเราหมักเนื้อด้วยซอสอย่างอื่นที่มันเค็มๆนะครับ เราจะทำให้เราปรุงรสด้วยน้ำปลาไม่ได้ หรือว่าใช้น้ำปลาน้อยลงอ่ะ ประมาณเนี้ย ซึ่งผมเป็นคนชอบกลิ่นของน้ำปลาไงนะ มันเหม็นๆดี <laughs> ไม่ใช่กลิ่นชอบกลิ่นของน้ำปลานะ กลิ่นของน้ำปลาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะ ก็เลยใช้อันนี้แหละ ก็มันก็จะมีกลิ่นของ Kikkoman แล้วพอเราทำอาหารมันก็ปนเข้าไปกับน้ำปลาอีกก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ลองดูครับ